สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC เซลแมนครับ มาพ้อกันกับช่องเซลแมนอมตะขี้เมา chanal ครับผม เดี๋ยวมี L5018 มาฝากกันครับ นี่รถคันนี้เลย L5018 DT นะครับ ปี 63 นะครับ รถปี 2563 นะครับผม ใช้งานไปแล้ว 1,284 ชั่วโมงนะครับ นี่ รถเป็นรุ่น VT นะครับ รุ่นปรับฐานล้อครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่ง ยางหน้ายางหลังนี่ก็บ่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ยังเหลือใส่อีกหลายนะครับ มาเบิ่งสภาพครับ เห็นปะ บ่ทันแกะนะครับ บ่ทันแกะหยังเลยนะครับ 1,200 ชั่วโมงครับ ปี 63 นะครับ เพิ่นก็ดูแลได้ดีเติบอยู่ครับ เบาะบ่ขาด หลังคาบ่แตกนะครับ ดูแลได้ดีอยู่ครับผม เจ้าของเก่าเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างครับ นี่ ราคา 515,000 นะครับ โปรโมชั่น 515,000 บาท 515,000 บาทครับ ปรับฐานล้อจังใดนี่ครับ ขยายฐานล้อได้นะครับ ถ้ากระทะธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นกลับฐาน เพิ่นกลับล้อมานี่ อันนี้เป็นแบบขยับได้ ขยายได้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะห่างนะครับ แล้วก็ฐานล้อกว้างนะครับ จะเฮ็ดให้ทรงตัวได้ดีนะครับ ประมาณนั้น ครับผม แล้วก็ดาวน์เริ่มต้นนะครับ ดาวน์เริ่มต้นครับ และรับรถจ่ายแค่ 20,000 บาทนะครับผม พร้อมผาหน้าผาหลังครับ ได้ผานำนะครับผม ผาหน้าผาหลังรับรถแค่ 20,000 บาทนะครับ สำหรับดาวน์นะ ถ้าราคาเงินสดก็ 515,000 ครับ ซื้อสดลดให้เลยครับ 500,000 บาทถ้วนนะครับ นี่ รถงามๆ ครับผม มาเบิ่งสภาพข้างหลังเนาะ เมื่อกี้ผมทันได้เว้าถึงสายเขาก่อนนะครับ กะข้างหลังก็มีแต่คราบเหลืองซื่อนะครับ เป็นคราบเหลืองนะครับ แต่ว่าบ่ทันแกะซ่อมหยังนะครับ บ่ทันแกะซ่อมหยังนี่ครับ บ่ทันแกะซ่อมหยังนะครับ กะมีแต่คราบเหลืองซื่อ เดี๋ยวก็พ่นสีใหม่ครับ เปลี่ยนโซ่นี่สนิมกินเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็พวกเหลืองๆ นี่ก็พ่นสีทับใหม่ เฮ็ดสีใหม่งามครับคันนี้ บอกเลยว่าราคาถูกพร้อมงามพร้อมนะครับ ปีอาจจะบ่ได้ใหม่มากนะครับ แต่ว่าราคากับสภาพรถมันก็พอใช้นะครับ รถก็ถือว่างามเลย สีอิหยังก็บ่ได้ซีด บ่ได้เบิ่งสีแทบบ่ถลอกเลยนะครับ เพิ่นดูแลได้ดีครับผม รถมือสองคันนี้เนาะ อาจจะผ่อนไปแล้วอาจจะบ่ฮู้ว่าอุบัติเหตุหยังนะครับ ที่เพิ่นต้องปล่อยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับนี่ L5018 SP ผู้ใดอยากได้ชั่วโมงหน่อยครับ 600 กว่าชั่วโมงนะครับ รถปี 66 600 กว่าชั่วโมงครับ 585,000 บาทนะ ดาวน์เริ่มต้น 50,000 บาทครับ ตัวนั้นดาวน์ 20,000 นะครับ งวดย่อย 2,000 เนาะ งวดใหญ่ งวดปีอยู่ที่ เนี่ยผมลืม <laughs> เบิ่งงานงวดปีประมาณแสน มันดาวน์แค่ 20,000 เนาะ งวดปีประมาณ 107,000 นะครับ ประมาณนี้ 150,000 107,000 ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้งวดปีอยู่ 115,000 นะครับ 115,000 นะครับ งวดปีนะ งวดย่อย 2,000 คือกันนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านหน้าผ่านหลังคือกันครับ 585,000 ดาวน์ 50,000 บาทนะครับ ยางหน้ายางหลังงามครับ รถยังใช้งานแค่ 600 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปทดสอบทดลอง โทรมาสอบถามได้เลยครับ อยากจอง จองทางไลน์ เฟซบุ๊กก็ได้ หรือเข้ามาจองอยู่ร้านก็ได้นะครับ นี่ละ รถสภาพงามๆ จังซี่เลย ผู้ใดอยากได้ชั่วโมงหน่อยต้องคันนี้นะครับ คันนี้เพิ่นขายไปแล้วนะครับ เหลือคันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนั่นก็สภาพดี แล้วก็มีอีกอยู่ครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมฝากไปเฮ็ดงานก่อนครับผม พอดีมาหลง ย่างหลงมาหลังบ้านครับ เห็นรถหลายๆ งามๆ ก็เลยอัปเดตให้พี่น้องเขาได้ชมกันนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้เงินดาวน์หน่อย สภาพใหม่หรือจังใดก็จังโทรมาสอบถามกับเซลแมนได้เลยครับ 0610244343 ครับผม แอดไลน์มาก็ได้เด้อครับเด้อ หรือเฟซบุ๊กกับเซลแมนครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ